ออกไปนั่งเล่นข้างนอกพอดี น้องนุ่ง คนบ้านใกล้กันนะครับ บอกว่า ช่วยดูเช็คไมโครเวฟให้หน่อยเหมือนกัน สองเครื่องนะครับ ก็เลยบอกว่าเออเอาวางไว้บ้านนั่นแหละ แล้วกลับมาพอดี มาดู แต่เขาบอกอาการว่าเครื่องบนเนี่ยไฟไม่เข้า แต่เครื่องล่างเนี่ย พ่อบ้านเขาเนี่ย ลืมมาช้อนนะครับลืมมาช้อน ออกจากไอ ชามอาหารนะครับ แล้วเอาเข้าอุ่นนะครับ คือ มันเป็นข้อห้าม อย่างรุนแรงนะครับ เพราะว่า ก็ยังดีครับที่เจอยังไม่มีอุบัติเหตุที่ร้ายแรงแบบนี้นะครับ คือ พวกโลหะทุกอย่างนะครับ พวกเราที่ใช้ไมโครเวฟก็คงรู้ดีนะครับว่า ห้ามเผลอนะครับ ห้ามเผลอครับ โลหะทุกอย่างอย่าเผลอให้ติดเข้าไปนะครับ อันตรายมากครับ อันตรายอาจจะมากกว่าที่น้องเขายกมาให้เช็คให้นะครับ เดี๋ยว ตอนซ่อมเดี๋ยวคอยดู ตอนที่จะซ่อมนะครับ ตอนนี้ คงต้องใช้เวลาเช็คก่อนครับ สวัสดีครับ